สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยนะคะ แนวทางหวย เล่นทั้งวันเนาะ วันนี้เป็นไงกันบ้างคะ หมานปังเฮงกันไหมเนาะ ใครที่หมานแอดดีใจด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ ลาวเช้าของเรานะคะ ไปไม่ถึงปากกาแอดก็จางจางนะคะ หน้าวันจันทร์น่าจะมาถึง แอดเขียนไม่ถนัดเลยค่ะ ปากกาสีน้ำเงินนะคะ แอดไม่ค่อยชอบสีน้ำเงินค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเขียนแล้วมันไม่ จางๆหน่อยนะคะ ทุกคนช่างมันเนาะ แทนที่จะเอาปากกาสีดำหมึกซึม เอ้ย สีแดงหมึกซึมเขียน นี่นะคะ ทุกคนผลหวยก็แตก 665 ไปนะคะ 721 โอ้ เลขฝันแอดเลยตัวนี้ อาถรรพ์ โอ้ 724 มาด้วยกันเลยเฮ้ยนี่ 836 นะคะ ไม่แตกนะคะ ตายสองลาวเนี่ยค่ะ ประชาชนแล้วก็ลาว X นะคะ ทุกคน อันนี้มี 78 เดินดีมากเลยนะคะ 78 วันนี้ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ โอ้ย แต่ตอนเช้า 2 หรือเปล่าเนาะคะ หุ้นเดิน 2 หรือเปล่า วันนี้ไม่ได้ไปลงสนาม ไปแป๊บเดียวค่ะ ลุ้นฮานอยค่ะ ชอบเล่นฮานอย มาดูนะคะ 3 ตัวแตกแค่ 7 กระดานเองนะคะ วันนี้ถือว่าไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะคะ หรือมันจะไปพรุ่งนี้อยู่ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะคะ พรุ่งนี้กันศูนย์เบิ้ลเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้มันไม่มาเบิ้ล แสดงว่าหลังวันพระเนาะ แล้วหุ้นปกติเปิดนะคะ แสดงว่ามีโอกาสว่าหุ้นมีโอกาสเบิ้ลสูงนะคะ ถามว่าจับได้เบิ้ลไหม มันมีแต่ให้กันเบิ้ลค่ะ อันนี้ใช้ความรู้สึกนะ แอดว่าเบิ้ลมาพรุ่งนี้ แอดก็ยากแต่นำเบิ้ลได้เยอะนี่ มาดูนะคะ 16 หางเนาะ 16 หางก็ถือว่าไม่พอไปวัดไปวาได้อยู่ได้นะคะ โอเคไหมทุกคน ใครลองยังชุด 16 หาง โอ้ย ชุด 16 หางฮานอย 3 วันละหอย โอ้ย ใครก็อย่าเพิ่งไปกับแอดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงอีกค่ะ บ่ตายกับข้างเหลืองล่ะค่ะ สู้กันตายไปข้างหนึ่งนะคะ ได้อันนึงมาก็มาจ่ายนี่แหละค่ะ ใจมันรักเนาะ แอดชอบทดลองค่ะ จังซี่ล่ะ เล่นเองเจ็บเองก่อนสิให้หมู่เล่นเนาะ หมู่เจ็บแล้วว่าสินะคะ ทุกคน ก็แตกแค่นี้นะคะ แตกแค่นี้ ร้อนมากเลย นี่ 23 ใครได้บ้างเนาะ นอยปกนะคะ 23 ส่งท้ายแล้วนะคะ 183 น่าเสียดายนะคะ แอดแปลงเพิ่มไปแล้วนะคะ ใครที่อยากได้เลขแปลงก็มาดูในนี้ได้นะคะ ง่วงนอนมากเลยค่ะ ยังไม่ได้นอนแบบจริงๆจังๆเลย นอนกันหรือยังเนาะ พรุ่งนี้ทันไหมคะ ถ้าเป็นเลขหลานพรุ่งนี้จะว่าอะไรไหมแอดไหมเนาะเพราะว่ายังไม่เห็นทักมาเลยเนาะเดี๋ยวแอดตามให้นะคะ ทุกคนถ้ามันดึกยังไงก็เดี๋ยวลงพรุ่งนี้เนาะไม่เห็นทักมาเลยแถมวันนี้เลขแอดว่าแล้วแอดไม่กล้าไปบังคับแล้วค่ะทุกคน มันไม่เข้านะมันเฉียดค่ะทุกคนเห็นไหมมี78มันออก77เนี่ยมี48มันออก47นะมันเฉียดค่ะทุกคนตัวเน้นนะเห็นไหม26ก็กลับหัวเป็น29ค่ะทุกคนเอ้ย29ก็กลับหัวเป็น26นะคะเนี่ยเวลาไปถามเอาเลขทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยค่ะไปบังคับเอานะคะรอให้เขาทักมาเนาะแอดก็ไม่กล้าถามไปแล้วไม่อยากลองของแล้วค่ะลองหลายรอบเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยค่ะอยากที่เข้าดีๆมันจะสะดุดรอทุกคนถ้ามันดึกยังไงเดี๋ยวแอดแจ้งใต้โพสต์นะคะถ้ามันดึกไปกลัวทุกคนนอนนะคะรอตอนเช้าพร้อมกันเลยก็ได้เนาะเดี๋ยวลงให้แต่เช้านะคะแอดบ่กล้าทักกินบ่ทักไปเอาเลขเนี่ยเลยเป็นจังซี่ทุกเทื่อเลยดับแห้งวัวบาดขออภัยเด้อค่ะนี่นะคะ678 63 64 65 73 74 75นะคะ83 84 85เสียงเบาไหมคะแอดบ่มีแห้งเว้าวิ่งรูดนะคะ23นะคะ23 24 25นะคะ33 34 35 24 7 3 5 6 9นะคะโอ้7คือมาแรงเถอะวะทุกคนดูนี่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 มันมีชนตัวไหนกับของเราไหมเนี่ยนี่ค่ะ789นะคะ789โอ้หวยสูงค่ะเด้อ789พรุ่งนี้นะคะมันสิสูงน้ำเฮาอยู่บ่ล่ะฮึ74 75 76นะคะ84 85 86 94 95 96นะคะอันนี้เป็นตัวเจาะแอดไม่ได้แปลงให้นะคะทุกคนก็แปลงเอาตามที่แอดสอนนะคะแปลงเลขยังไงติแอดชอบให้ทุกคนกลับหัวนะคะถ้าว่ามี1เดี๋ยวแอดจะเขียนให้นะคะสอนไปด้วยในตัวเนาะรับฟังกันเอาค่ะจะได้จับเก่งๆนะคะแอดก็ไม่เก่งหรอกค่ะแอดอาศัยสังเกตเอานะคะทุกคนสังเกตสูตรนั้นสังเกตสูตรนี้คนเวลาใจมันชอบอ่ะมันสังเกตจริงๆนะทุกคนเราจะสังเกตเลขตลอดแอดก็ไม่ได้เก่งนะคะสังเกตเอาค่ะตัวนู้นตัวนี้เนาะสังเกตไปสังเกตมากก็ตายบาดพรุ่งนี้มีเบิ้ลแน่นอนนะเตะเขากูจะของนี่นะคะ1แอดจะให้แทนค่ากับ0เนี่ยสมมุติอย่างเงี้ยเห็นไหมเลขทูบได้133นะคะแอดจะแทนค่า033ให้ทันทีนะคะทุกคนถ้ามี6แอดจะกลับหัว9ให้ทันทีถ้าเป็นตัวแปลงเนาะแอดแปลงให้ดูตัวหนึ่งนะคะบางท่านอาจจะยังไม่รู้แต่บางท่านก็อาจจะรู้แล้วนะคะเป็นตัวแปลงเลขนะคะเราต้องดัดแปลงเลขนะคะทุกคนแต่ว่ามันก็หลายตัวเนาะทีนี้ ดัดไปดัดมา ถ้าหวยหุ้นนะคะ หวยหุ้น สอนสายหุ้นแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าหวยหุ้นนะคะ ตัวไหนไหลกระดานนั้นมันจะไหลไหลทั้งเช้านะคะ ตัวเด่นแอดไม่ไปไหนแน่นอนค่ะ อยู่ในนี้แหละ พรุ่งนี้เช้าไม่789ขึ้นก็จะเป็น456ขึ้นค่ะ สังเกตแล้วก็จับตัวเด่นก็ได้นะคะ1ตัวแล้วก็ไปทั้งวันเลยค่ะ ห้ามเปลี่ยนเลขอื่นนะคะ ยังไงมันก็อยู่ในนี้แหละค่ะ ตัวเด่นมันไม่ไปไหนหรอก จับแค่1ตัวก็ได้นะคะ จับแค่1ตัวถ้าสมมุตินะคะ อันนี้แอดลองแปลงให้ดูนะคะ ลองแปลงให้ดูเนาะ นี่นะคะ ทุกคน7นี่เนาะ769แอดลองแปลงเป็น3ตัวให้จะว่าเป็นตัวแปลงก็ได้นะคะ มันก็แปลงออกมาได้769นี่นะคะ769 766 799 776 779นะคะนี้เป็นตัวแปลงไม่ได้เขียนให้ทั้งหมดนะคะ วันนี้ขอเขียนให้อย่างนี้หน่อยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นตัวเลขแปลงธูปแอดแปลงออกมานะคะ แอดก็แทนค่าแปลงออกมาเป็น088 088ใช่ไหมคะ088แล้วมันต้องเป็น188ค่ะ เพราะว่า0กับ8นะคะ183นี่ฮานอยกาชาดนะคะ มันออก พอหวยออกแล้วเพิ่งรู้ว่า183เนาะก็นี่แหละค่ะ ก็ที่มาของ083 733นะคะ1กับ7ปกติแอดจะแทนตลอดนะคะ ก็ไหนๆก็ได้แทนค่ามาแล้วก็ เอามันหมดเลยค่ะ ทีนี้ใครชอบตัวแปลงก็คือลองดูได้นะคะ อันนี้เป็นแอดแปลงเลขธูปออกมาเองนะคะ อันนี้คือเลขธูปตัวจริงที่เห็นกันเนาะ แต่แอดเห็นเป็น188ที่ แต่ว่ามาดูในกล้องกับทุกคนก็เห็นเป็น33เป็นเพราะแอดนั่งอีกข้างหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อันนี้นะคะ นี่ทุกคนจับสังเกตนะคะพรุ่งนี้เนาะ789นะคะ ไม่789ก็456ถ้าสังเกต เอ้าทำไม456มันมาดีจังวะ ดีกว่า89นะคะ จับตัวใดตัวหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็รูดทั้งวันนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคที่แอดเล่นนะคะ จับแค่ตัวเดียวค่ะ จับแค่ตัวเดียวเนาะ ยิ่งทุนเราน้อย เพราะว่าตัวเดียวก็ไม่รู้เราจะจับถูกไหมนะคะ แล้วก็รูดค่ะ ใช้ตัวเดียวค่ะ มันจะมีเนี่ยในนี้คือแอด มันต้องเด่นในนี้แหละ แต่ถ้ามันไปตัวอื่นห่วยมันจิตตายแต่แอดก็เห็นมันเด่นเข้าตลอดนะคะ แล้วก็เอาตัวหนึ่งถ้าสมมุติว่า789เนาะ บางคนชอบ9ก็จับ9ทั้งวัน บางคนชอบ8ก็ไป8ทั้งวัน บางคนชอบ7ก็ไป7ทั้งวัน ถ้าใครใจร้อนหน่อยก็เรียบร้อยค่ะ ไปหมดทั้ง3ตัวเลยนะคะ โอกาส เข้าก็ โอกาสเด้งก็เยอะนะคะ แต่โอกาสตายก็เยอะกว่าค่ะ ประมาณนี้นะคะ3ตัวทุกคนอาจจะว่า3ตัวแอดทำยังไงแอดจับยังไงใช่ไหมคะ3ตัวนี่ วินเอาค่ะถ้าคนที่จะเล่นหุ้นนะคะแอดแนะนำนะคะ แต่ว่ามันต้องมีทุนนะคะ เพราะว่า3ตัวเอาแค่3ตัวอย่างเดียวนะคะ คือวิน3ตัวอย่างเดียว ไม่แอดเล่นไม่เอา2ตัวนะคะแอดไม่ชอบค่ะ <laughs> ถ้าจะเล่นสองตัวคือรูดไปเลยค่ะ แอดไม่ชอบเอาตารางไปวินสองตัวนะคะ แอดชอบตารางก็คือวินแค่สามตัวบนอย่างเดียวนะคะ มันก็จะ เท่าไหร่นะ แอดจำไม่ได้ 400 หางบอก 400 เท่าไหร่วะ แอดจำไม่ได้ค่ะ วินเจ็ดตัวนะคะ วินเจ็ดตัว แต่ว่าเขาถ้ามันถูกมันก็นอกแต่ถ้าไม่ถูกมันก็ครบเยอะ ทบเข้าไปเยอะค่ะ มันต้องมีทุนนะทุกคนทุกอย่าง ก็ค่อยๆจับเอานี่แหละค่ะ เอารูดก่อนเนาะตัวหนึ่งเนาะลองดูค่ะ เอาค่อยๆหัดทำกันไปเนาะแอดก็ไม่เก่งเหมือนกันค่ะ สังเกตเอานะคะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้สี่มาก็ได้ โอ้ ถ้าเห็นสี่เดินแล้วเนาะถ้าหุ้นมันก็จะเดินอย่างนั้นตลอดเนาะเราก็เอาแล้วเนี่ยจับสังเกตเลยค่ะ789กับ456ตัวไหนจะมาดีนะคะ ถ้าเป็นนอกเหนือจากนี้ก็ไม่ใช่แล้ว เราก็ตายแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนาะก็มีแต่พวกนี้แหละแทนค่าแล้วก็แปลงเลขได้เลขมาคู่เดียวก็แปลงเอาแทนค่าเอานะคะ0กับ1เป็นตัวที่สำคัญนะคะ ถ้าตัวในตารางในกรอบอย่างนี้แอดจะกลับหัวให้นะคะ บางทีแอดเหนื่อยแอดเพลียแอดก็ไม่ได้เขียนให้เนาะทุกคนกลับหัวเอาเลยค่ะ6กับ9ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ6กับ9ปัญหาโลกแตก เนี่ยถ้าสมมุติว่า4ถ้า40 456เองสิกลับหัวปีนตับโหลด495โอ้ยแอดไปแล้วด้วยจ้ะหวนเอา โอ้ยยังไม่มาเลยเลขทุกคนมันจะดึกไปเนาะยิ่งมีแต่แม่แม่ป้าป้าเนาะจ้ะทุกคนเนาะเดี๋ยวแอดมาแจ้งใต้โพสต์นะคะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะคะ สัก9 โมงเนาะถ้าวันนี้มาดึกนะคะ เพราะวันนางยังไม่ทักมาเลยค่ะให้แอดทักไปเอาเลขถอเห็นบอวันนี้เป็นไงล่ะ เห็นบอไปบังอาคับเอาเลขเป็นหลายรอบมากค่ะ ทุกคนหรือมันจะเป็นแบบว่าต้องเจ้าของเขาอยากให้จริงๆนึกออกไหมเลขอะเนาะมันเป็นเนี่ยทุกคนมันไม่ใช่แค่คำพูดเลยเนาะจริงๆเด็อันนี้ก็ที่แอดไปโอ้ยเฮ็ดให้แน่ว่าสันแอดก็วางสิเนาะแบบไปลำลีลำไล่เขาหน่อยแหม่มันก็เลยมันน่าจะปังกว่านี้เนาะมันเฉียดค่ะทุกคน87 87มา77 84มา74อย่างเงี้ยค่ะ มันน่าเสียดายมากขออภัยเด้อเราก็รอกันเนาะแต่ถ้ามันดึกมากก็นู่นละค่ะนอนกันก่อนเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะ ถ้า3 ทุ่มยังไม่มาโอ้ย3 ทุ่มคงนอนกันหมดเลยแอดก็เพลียค่ะวันนี้เพลียแดดเพลียอะไรร้อนทุกคน ร้อนจังเนาะเจอกันพรุ่งนี้ละกันนะคะพรุ่งนี้โอ้ทำงานกันแล้วหรือเปล่าเนาะใครว่างก็แวะมานะคะ เดี๋ยวแจ้งเวลาที่โพสต์ชุมชนให้นะคะ ถ้ามันดึกนะคะ ถ้ามันดึกเดี๋ยวจะแจ้งไว้เที่ยงคืนตี 1แอดก็จะไปแจ้งที่ชุมชนนะใครตื่นเช้ามาก็ไปดูในชุมชนได้นะคะ กลัวมันดึกนะคะเลข เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มาเลยค่ะ อย่าให้แอดทักไปเอาเด้อ แอดย้านแล้ว อาถรรพ์ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ พรุ่งนี้แตกทุกหวย แตกทุกหุ้นนะคะ หมานหมานเฮงเฮงรวยรวย สวัสดีค่ะ